ติดเชื้อโควิดมาจากไหนนะคะ สวรรค์พังครืนเลยค่ะ เพราะว่าคือยังให้นมลูกตามปกติ ถึงแม้ว่า WHO เนี่ยก็จะแกล้งเราหลายรอบไปนะคะ สวัสดีค่ะ ใครที่ติดตามเพจของชะนีมีชีสนะคะ ก็คงรู้แล้วค่ะว่าอีแม่นั้นได้รับเกียรติค่ะ ได้รับเกียรติให้ติดเชื้อโควิด -19 ค่ะ เป็นเกียรติที่ไม่ค่อยอยากจะได้รับนะคะ ตอนนี้เนี่ยที่ประเทศฝรั่งเศสเนี่ยล่าสุดวันที่ 16 ธันวาคมนะคะ ก็มีผู้ติดเชื้อประมาณ 17,000 กว่าคนนะคะ อีแม่ก็เป็นหนึ่งใน 17,000 นั้น และข่าวเพิ่งออกมาล่าสุดวันนี้เองค่ะ ประธานาธิบดีฝรั่งเศสค่ะ ก็ตรวจแล้วผลเป็น positive เป็นบวกก็คือมีเชื้อโควิดเหมือนกันนะคะ อุ้ยติดพร้อมกันเลย ได้รับเกียรติอย่างสูง แต่เขาบอกว่าประธานาธิบดีฝรั่งเศสเนี่ยก็ยืนยันว่าของเขาเนี่ยอาการไม่หนักก็คือไม่ต้องหยุดงาน เขาก็ยังบริหารประเทศต่อ ในส่วนของอีแม่ก็เช่นเดียวกันค่ะ ก็ยังบริหารบ้านต่อ ไม่ได้แยกตัวไปไหน ไม่ได้เข้าโรงพยาบาลนะคะ อาการของอีแม่นะคะ ก็ไม่ได้เยอะมากนะคะ ทีนี้มาเล่าให้ฟังก่อนนะคะว่าอยู่ๆเนี่ยทำไมถึงไปตรวจว่าติดเชื้อโควิด ก็เริ่มจากว่าลูกนางเนี่ยป่วยก่อน นางเริ่มป่วยตั้งแต่วันเสาร์ที่ผ่านมาค่ะ ทีนี้เนี่ยนางมีไข้สูงแล้วก็มีน้ำมูกนะคะ แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยเนื่องจากติดเสาร์อาทิตย์ก็ยังไม่ได้พาไปหาหมอทันทีนะคะ พานางไปหาหมอเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานะคะ ซึ่งเป็นหมอเด็กเนี่ยเขาก็ตรวจปกติค่ะ ตรวจเลือด ซึ่งก็ไม่ได้ตรวจโควิดนะคะ ทีนี้เนี่ยส่วนของพ่อกับแม่เริ่มมีอาการเจ็บคอ แล้วก็มีน้ำมูกก็เลยทำนัดหมอ ซึ่งเป็นหมอรักษาทั่วไปนะคะ เป็นหมอประจำตัวเนี่ยได้วันอังคาร ก็บอกหมอไปว่ามีอาการเจ็บคอ มีน้ำมูก แล้วก็ปวดหัว ส่วนของสามีเนี่ยอาการเขาจะเยอะกว่าหน่อยก็คือเขามีการไอ ส่วนตัวของอีแม่เองเนี่ยนะคะ คือจะเป็นไซนัสอยู่แล้ว ทีนี้เนี่ยพอช่วงอากาศเปลี่ยนปั๊บเนี่ย คืออาการไซนัสมาคือมีน้ำมูกปวดหัว ซึ่งแบบปกติมาก คุณหมอก็เลยบอกอ่ะเผื่อไว้ก็ให้ไปตรวจโควิด ก็เลยนัดคิวตรวจโควิด โชคดีว่าที่ตรวจโควิดจุดตรวจโควิดเนี่ยอยู่ใกล้บ้านเลยค่ะ ก็โทรนัดเขาแล้วก็ได้คิวตรวจโควิดตอน 4 โมง จะเป็นแบบ drive COVID test นะคะ คือขับรถไปจอดปั๊บ เขาก็จะเอาอุปกรณ์นะคะแหย่จมูกตรวจนะ แหย่เข้าไปลึกมาก ถ้าใครที่มีประสบการณ์ตรวจมาเนี่ยก็จะรู้ว่าเขาจะแหย่เข้าไปลึกมาก แล้วมันจะรู้สึกแบบไม่สบายจมูกอะ
กำลังขับรถไปตรวจโควิดที่จุดตรวจนะคะ ซึ่งเป็นแบบ drive นะคะ ก็คือเราไม่ต้องออกจากรถเลย พอเราไปถึงนะคะ ก็จะมีน้องแพนด้านะคะ เข้ามาสอบถามข้อมูล แล้วก็ให้กรอกข้อมูล แล้วก็ถามหาใบสั่งจากแพทย์ หลังจากนั้นจะมีเจ้าหน้าที่คนหนึ่งมาตรวจเราค่ะ
พอวันรุ่งขึ้นค่ะ คุณสามีเนี่ยเขาได้ผลตรวจของเขาเนี่ยตอน 8:40 ปรากฏว่าผลของเขาเนี่ยเป็น negative ก็คือไม่ติดโควิด ไม่มีเชื้อโควิด อีก1ชั่วโมงถัดมาค่ะ เขาก็ส่งผลมาทางอีเมลให้แม่ ปรากฏว่าของแม่เปิดมาปั๊บ positive พอบอกคุณสามีว่าของฉันเป็น positive เขาไม่เชื่อ เขานึกว่าเราหลอกเขา no ไม่ได้หลอก positive จริงๆ ก็เลยให้ฮีดู เฮ้ยแบบ positive ตอนนั้นเหมือนแบบ สวรรค์พังครืนเลยค่ะ เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยมันใกล้คริสต์มาสแล้วอะค่ะ ปกติคริสต์มาสเนี่ยก็จะไปฉลองกับบ้านพ่อปู่แม่ย่าพ่อตาแม่ยายอะไรเงี้ยค่ะ ก็คือกับครอบครัวคล้ายๆกับเทศกาลสงกรานต์บ้านเราอะนะคะ สงกรานต์ก็คือคนไทยกลับบ้าน ฝรั่งเนี่ยเขาก็กลับบ้านไปหาพ่อแม่เหมือนกัน สรุปแล้วก็คือปีนี้ฉลองกันอยู่ที่บ้าน3คนพ่อแม่ลูกไม่ได้ไปไหน ทีนี้เนี่ยสำหรับคุณลูกเนี่ยเขาก็มีไข้ วันนี้เนี่ยอาการเขาดีขึ้นมาแล้วค่ะ อยู่ที่ 37 ต้นๆ ก็ไม่ได้ให้ยาโดลิพรานหรือว่าพาราเซตามอลเด็กแล้วนะคะ
ป่วยไหมลูก อู้ป่วย ไม่ป่วย อืม
ส่วนอาการของอีแม่นะคะ ก็อย่างที่บอกว่าไม่ได้เยอะนะคะ ก็มีปวดหัว มีน้ำมูกเยอะ แล้วก็เจ็บคอ ซึ่งคุณหมอให้ยามาทั้งพาราเซตามอลให้อะม็อกซินมานะคะ เป็นยาแก้อักเสบด้วย เพราะว่าอีแม่เนี่ยมีอาการไซนัสอักเสบอยู่แล้ว เสร็จแล้วก็ให้ยาแก้เจ็บคอมาเป็นยาอม แล้วก็ตอนนี้เนี่ยก็ยังกินยาพวกนี้อยู่นะคะ ส่วนอีแม่เองเนี่ยก็เช็คอุณหภูมิวันละ3ครั้งค่ะ มันมีแต่กำบังนะคะ เทอร์โมมิเตอร์ตัวที่ใช้กับที่ว่าเสียบเข้าไปในหู แล้วก็เช็คอุณหภูมิอะเสียค่ะ เพราะฉะนั้นอีแม่ก็ต้องใช้แบบคนฝรั่งเศส นั่นก็คือ เสียบตูดค่ะ เป็นเทอร์โมมิเตอร์ของลูก ซึ่งปกติจะเสียบตูดให้ลูกนะเพื่อเช็คอุณหภูมิ อันนี้นะคะ คนที่ไม่คุ้นเคยกับคนฝรั่งเศสก็อาจจะงงว่า เอ้ยทำไมใช้เทอร์โมมิเตอร์แบบเสียบตูด คือที่ฝรั่งเศสเนี่ยจริงๆแล้วแบบชอบใช้เทอร์โมมิเตอร์แบบเสียบตูดมาก ไม่รู้เป็นอะไร <laughs> ทีนี้ก็สงสัยกันนะคะว่าติดเชื้อโควิดมาจากไหนนะคะ ก็คิดว่าติดเชื้อโควิดมาจากคุณลูกน้อยหอยสังค่ะ เพราะว่าอาทิตย์ก่อนเนี่ยพาเขาไป la crèche นะคะหรือว่าเป็นเนอร์เซอรี่ค่ะ ซึ่งพาไปแค่ 30 นาทีค่ะ แต่ว่าพาไป 3 วันนะคะ วันละ 30 นาที หรืออาจจะติดมาจากสนามเด็กเล่นค่ะ เพราะว่าอีแม่เนี่ยจะพาเขาไปสนามเด็กเล่นบ่อยค่ะ ถ้าอากาศดีฝนไม่ตกเนี่ยก็คือจะพาเขาไปสนามเด็กเล่นตลอด ทำไมถึงคิดว่าติดมาจากลูก เพราะปกติแล้วเนี่ยเด็กนี่แหละจะติดจากผู้ใหญ่ แต่ในกรณีของบ้านนี้นะคะ บ้านอีแม่กับอีพ่อเนี่ย คือคุณพ่อเขา work from home มาตั้งแต่ต้นปีอะค่ะ ตั้งแต่ล็อกดาวน์ที่ฝรั่งเศสรอบแรกเขาก็ work from home มาตลอด ก็คือไม่ได้ออกไปไหนเท่าไหร่เลย แค่ออกไปซื้อของที่ซูเปอร์มาร์เก็ตหรือว่าพาลูกไปสวนสาธารณะเท่านั้น อีแม่นี่ก็เหมือนกันค่ะ ก็คือแบบพาลูกไปซูเปอร์มาร์เก็ตบ้าง ไปซื้อกับข้าว แล้วก็พาไปสวนสาธารณะเท่านั้นเลย แต่เวลาไปซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ย ก็คือจะมีหน้ากากอนามัย มีเจล ก่อนเข้าไปข้างในนี่ก็ใช้แอลกอฮอล์นะคะ ล้างมืออย่างดี พอออกมาก็คือแบบเช็ดล้างแอลกอฮอล์ ก็เลยคิดว่าแบบที่ซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยไม่น่าจะใช่แหล่งที่แพร่พันธุ์สำหรับอีแม่รอบนี้นะคะ จะมีรอบหน้าเหรอ คงไม่มี <laughs> อย่าให้มีเลย ทางเมืองไทยอาจจะสงสัยนะคะว่าทำไมติดโควิดแล้วก็ยังมานั่งหัวเราะอยู่หน้ากล้องอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ทำไมไม่ไปโรงพยาบาล คือที่ฝรั่งเศสนะคะ ถ้าอาการไม่หนักไวรัสมันไม่ไป attack ตรงปอดจนอาการหนักเนี้ยเขาก็จะให้รักษาตัวเองอยู่ที่บ้าน ก็ให้พยายามแยกตัวค่ะ ก็ตอนนี้ก็คือนี่อยู่ในห้องคนเดียวนะคะ แยกตัว เจอกันเฉพาะกินข้าวแล้วก็ทำกับข้าว ปกติก็คือใส่หน้ากากอนามัย ส่วนความเป็นแม่ลูกอ่อนนั้นก็คือยังให้นมลูกตามปกติค่ะ เพราะว่าอ่านจากหลายๆแหล่งนะคะ ในเพจอย่างเช่นเพจของคุณหมอสุธิรานะคะ ที่เป็นเพจเกี่ยวกับน้ำนมแม่ แล้วก็ WHO แล้วก็เอกสารจากคลินิกนมแม่อะไรต่างๆเนี่ยเขาบอกว่าถึงแม้ว่าคุณแม่จะติดโควิดเนี่ยก็ยังสามารถที่จะให้นมลูกได้อยู่นะคะ เพราะว่าเชื้อไวรัสเนี่ยมันไม่สามารถผ่านไปสู่น้ำนมไปให้ลูกได้นะคะ ถึงแม้ว่า WHO เนี่ยเขาจะแกล้งเราหลายรอบไปนะคะ คือแกล้งตั้งแต่รอบที่ว่าไม่ต้องใส่หน้ากากอนามัยนะ มันไม่ได้มีผลอะไร แต่ว่าก็ยังเอาข้อมูลเขามาอ้างอิงเนาะ <laughs> เรื่องการให้นมแม่เงี้ย ที่ตัดสินใจให้นมแม่ แม้ว่าตัวเองเนี่ยติดเชื้อโควิดเนี่ยก็คือแบบอ่านจากหลายๆแหล่งอะนะคะ คิดว่าเป็นข้อมูลที่เชื่อถือได้ แค่ว่าตอนที่ให้นมแม่เนี่ยก็คือใส่หน้ากากอนามัยแล้วก็ล้างมือก่อนทุกครั้ง ล้างมือจนมือแห้งหมดแล้ว <laughs> เวลาอยู่ในบ้านก็คือจะใส่หน้ากากอนามัย ทั้งอีแม่แล้วก็คุณสามีนะคะ ไม่ใส่อยู่คนเดียวคือลูกค่ะ ไม่สามารถใส่หน้ากากอนามัยให้นางได้ อยู่บ้านก็คือจะเปิดบ้านบ่อยๆค่ะ แม้ว่ามันจะหนาว ซึ่งทรมานมากค่ะ เพราะว่าช่วงนี้มันหน้าหนาว เวลาเปิดบ้านเนี่ยก็จะเปิดประมาณ 10 นาทีแล้วก็ปิด แต่ว่าช่วงเปิด <laughs> 10 นาทีนั้นมันก็หนาวมาก ส่วนเรื่องห้องนอนนะคะ ก็คือแยกห้องนอนกับคุณสามีไป คุณสามีก็ไปนอนอีกห้องนึง ส่วนเรื่องลูกเนี่ยเขามีห้องนอนส่วนตัวของเขาแล้ว ก็คือแยกนอนกันตั้งแต่อายุเขา 6 เดือนค่ะ คือเขามีความแฮปปี้ที่ได้นอนคนเดียว เขาไม่ได้แบบว่าเรียกร้องที่จะนอนกับแม่เลย แล้ววันนี้นะคะ คุณหมอเด็กเนี่ยเขาก็เพิ่งโทรมาบอกค่ะ แล้วก็ส่งเป็นใบสั่งให้พาลูกไปตรวจโควิด-19 เฮ้ย สงสารลูกมากเลยที่ต้องตรวจโควิด ที่ต้องแบบเอาไอเนี้ยแหย่เข้าไปในจมูกลูก โอ้ย แต่ว่าก็ต้องทำค่ะ เดี๋ยววันนี้ก็จะได้คิวไปตรวจโควิดให้ลูกนะคะ ตอน 4 โมงเย็น แล้วยังไงเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ฟังนะคะ ที่ฝรั่งเศสนะคะ มันก็จะมีระบบประกันสุขภาพนะคะ ซึ่งที่เคยพูดถึงบ่อยๆอะค่ะมันเรียกว่า carte Vitale นะคะ ซึ่งบัตรนี้เนี่ยมันก็จะมีข้อมูลทุกสิ่งทุกอย่างลิงก์กับหน่วยงานที่เรียกว่า Assurance Maladie นะคะ ซึ่งเมื่อวานเนี่ยหน่วยงานนี้นะคะเขาก็โทรมาค่ะ โทรมาถามอาการ แล้วก็โทรมาถามว่าเราเจอใครบ้าง แต่ทีนี้เนื่องจากว่าที่มีอาการนะคะ ก็คนที่ไปติดต่อด้วยก็คือไม่แค่หมอ หมอเด็ก แล้วก็ผู้ช่วยหมอเด็กมีแค่ 3 คนเท่านั้นเลยอะค่ะ เพราะว่าไม่ค่อยได้ออกไปไหนอยู่แล้วนะคะ เพราะว่ามันอยู่ในช่วงล็อกดาวน์ในประเทศฝรั่งเศสอะนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ให้คำแนะนำอะไรต่างๆนะ สิ่งที่เขาแนะนำมาก็คือให้ถือว่าคุณพ่อถึงแม้ว่าจะมีผลโควิด negative แล้วก็คุณลูกเนี่ยที่ว่ายังไม่ได้ตรวจโควิดนะคะ ซึ่งจะไปตรวจวันนี้เนี่ยให้ถือว่าติดเชื้อโควิดกันทั้ง 3 คนพ่อแม่ลูก ก็คือให้แยกตัวไม่ให้ออกไปไหนค่ะนั่นก็ไม่ได้ออกไปไหนอยู่แล้วค่ะ ก็อยู่บ้านให้กันนะคะ 3 คนพ่อแม่ลูกทีนี้นะคะสำหรับใครที่อยู่ประเทศฝรั่งเศสนะคะแล้วก็มีอาการอย่างเช่นเจ็บคอ มีน้ำมูก หรือว่าปวดหัว ถ้ามี 3 อาการนี้นะคะ ก็ลองไปตรวจเทสโควิดนะคะ ซึ่งสำหรับที่ประเทศฝรั่งเศสนั้น ตรวจโควิด ตรวจฟรีค่ะ ไม่ต้องจ่ายเงิน จะบอกว่าตรวจฟรีดีไหม ก็คือมันก็มาจากเงินภาษีของประชาชนที่ประเทศฝรั่งเศสนะคะ ที่ประเทศฝรั่งเศสเนี่ยคือเขาสามารถตรวจต่อวันหรือว่าต่ออาทิตย์เนี่ยได้เยอะมากค่ะ ตรวจเยอะค่ะทำให้เจอผู้ติดเชื้อเยอะ โอเคค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณแฟนเพจชะนีมีชีสทุกคน แฟนช่องชะนีมีชีสนะคะ แล้วก็ เพื่อนๆทั้งที่ไทยแล้วก็ที่ฝรั่งเศสนะคะ ที่ถามอาการกันเข้ามานะคะ แล้วก็ที่อวยพรให้ ก็ขอให้พรนี้นะคะ กลับไปสู่ทุกๆคนนะคะ ขอให้ทุกคนนั้นมีสุขภาพแข็งแรงนะคะ อย่าติดโควิดค่ะสำหรับวิดีโอนี้นะคะ ก็ขอตัวไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ À bientôt.